เรื่องนี้เกิดขึ้นกับป้อง ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในกรุงเทพใหม่ๆ ด้วยเงินเดือนที่ยังไม่มากนัก ทำให้เขาต้องเลือกเช่าห้องพักราคาประหยัด ที่อยู่ใจกลางเมือง หอพักนี้มีหลายตึกเก่าๆ เชื่อมต่อกันด้วยทางเดินแคบๆ และบันไดซีเมนต์ที่ดูทรุดโทรม ห้องที่ป้องได้พักนั้นก็คือ ห้องหมายเลข 7 อยู่บนชั้น2ของตึก C ซึ่งเป็นตึกที่อยู่ด้านในสุด และดูเงียบสงบกว่าตึกอื่นๆ เมื่อป้องก้าวเท้าเข้ามาในห้องเช่าหมายเลข 7 เป็นครั้งแรก กลิ่นอับชื้นและฝุ่นคละคลุ้งลอยมาเตะจมูก แสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านผ้าม่านเก่าๆ ที่ห้อยลงมาอย่างไม่เป็นระเบียบนัก ทำให้เห็นร่องรอยความทรุดโทรมของห้องได้ชัดเจน ผนังสีเหลืองหม่น มีรอยแตกร้าวเป็นทางยาว พื้นกระเบื้องยางสีน้ำตาล ก็มีรอยถลอกและคราบสกปรกฝังแน่น ถึงแม้ราคาจะถูก แต่บรรยากาศของห้องนั้น ก็ทำให้ป้อง รู้สึกกระอักกระอ่วนใจเล็กน้อย คืนแรกของการเข้าพักผ่านไปอย่างเงียบเชียบ แต่ความรู้สึกไม่สบายใจ ยังคงวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของป้อง ราวกับว่า มีใครกำลังจับจ้องเขาอยู่ในความมืด แม้จะเหนื่อยจากการขนของ แต่เขาก็ข่มตาหลับลงได้ยาก ทำให้เขานอนหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน จนกระทั่งรุ่งเช้า แสงแดดที่สาดส่องเข้ามา ก็ช่วยบรรเทาความรู้สึกอึดอัดนั้นไปได้บ้าง ช่วง 2-3 สัปดาห์แรกที่ป้องย้ายเข้ามาอยู่นั้น ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ป้องเริ่มจะปรับตัวเข้ากับการทำงานและชีวิตในกรุงเทพได้ แต่พอเข้าสู่เดือนที่2 ความรู้สึกแปลกๆ ก็เริ่มก่อตัวขึ้นในห้องพักหมายเลข 7 ในช่วงเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากเที่ยงคืนเป็นต้นไป ป้องมักจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ ทั้งๆที่ ในห้องนั้น มีเพียงเขาอยู่คนเดียว ความรู้สึกนี้ไม่ได้รุนแรง แต่มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เขาอึดอัด เหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง กำลังจับจ้องมาที่แผงหลังของเขาตลอดเวลา นอกจากความรู้สึกที่ถูกจ้องมองแล้วนั้น ป้องก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆกัน เช่น ประตูห้องน้ำที่มักจะแง้มเปิดออกเล็กน้อย ทั้งๆที่เขาจำได้ว่า ทุกครั้งที่เขาออกจากห้องน้ำ เขาจะปิดประตูสนิททุกครั้ง หรือเสียงน้ำหยดติ๋งๆ จากก๊อกน้ำที่เขาปิดสนิทแล้วก็ตาม สิ่งเหล่านี้ อาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่กลับสร้างความรำคาญใจ และความสงสัยให้กับป้องอย่างประหลาด และในช่วงกลางดึกของทุกคืน ป้องมักจะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าเบาๆอยู่ด้านหน้าของห้อง เสียงเอื่อยๆที่ดังแล้วก็เงียบไป ทำให้ป้องต้องเงี่ยหูฟังด้วยความสงสัย แต่เมื่อเปิดประตูออกไปดู ปรากฏว่า หน้าห้องของเขานั้นก็ไม่มีใครเลย ทางเดินนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงไฟสลัวๆจากหลอดไฟนีออน ที่กระพริบอยู่ตรงหัวมุมทางเดินเท่านั้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในขณะที่ป้องกำลังนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆใต้แสงไฟนีออนสีขาว เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นแผ่วๆ3 ครั้ง ก๊อก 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 เสียงเคาะนั้นเบาจนเหมือนว่า คนที่กำลังเคาะประตูนั้น ลังเลที่จะเคาะ ป้องเงยหน้าขึ้นมองนาฬิกาบนผนัง ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 2:00 กว่า เขาขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ใครกันนะมาหาเขาในเวลานี้ จะบอกว่าเป็นเพื่อนสนิท ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนสนิทของเขาส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัด หรือจะเป็นเพื่อนร่วมงาน แต่ก็ไม่น่าจะมาหาที่หอพักในเวลาดึกดื่นเช่นนี้ ป้องคิดได้ดังนั้น ก็ตัดสินใจลุกไปเปิดประตูอย่างระมัดระวัง แต่เมื่อเปิดประตูออกไป สิ่งที่เขาพบก็คือความว่างเปล่า ทางเดินที่เงียบเชียบและมืดสนิท ลมเย็นเยือกพัดวูบเข้าปะทะใบหน้าของป้อง ทำให้เขารู้สึกขนลุกโดยไม่มีสาเหตุ ป้องพึมพำกับตัวเองว่า สงสัยแล้วคงคิดมากไปเองมั้ง แล้วเขาก็ปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา จากนั้น เขาก็กลับไปนั่งทำงานต่อ แต่ความรู้สึกไม่สบายใจ มันยังคงวนเวียนอยู่ในหัว หัวใจของป้องนั้น เต้นแรงราวกับกลองที่กำลังถูกตีรัวๆ เขาพยายามบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นเสียงลม หรือเสียงจากห้องข้างๆ แต่ความรู้สึกเย็นเยือก ที่เขาสัมผัสได้เมื่อเปิดประตู มันก็ยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำของเขา หลังจากคืนนั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นเป็นประจำในเวลาเดิมๆ ประมาณ 2:00 กว่าๆและทุกครั้งที่ป้องเปิดประตูออกไปดู ก็ไม่พบใคร บางคืนนั้น นอกจากมีเสียงเคาะประตูแล้ว เขายังเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ที่ดังมาจากทางหน้าต่าง เสียงนั้นเบาหวิวราวกับลมกระซิบ แต่กลับแฝงมาด้วยความเศร้าสร้อยและความทรมาน ป้องพยายามเงี่ยหูฟัง แต่ก็ไม่สามารถจับใจความได้ ราวกับว่าเสียงนั้น ไม่ได้ต้องการให้เขาเข้าใจ ความสงสัยเริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว ป้องเริ่มนอนไม่ค่อยหลับ เขามักจะสะดุ้งตื่นกลางดึก ด้วยความรู้สึกราวกับว่าเหมือนมีใครอยู่ในห้องกับเขา บางครั้งเขาก็ฝันร้าย ฝันว่ามีมือเย็นเฉียบมาดึงขาของเขาเอาไว้ หรือไม่ก็ฝันว่ามีเสียงกระซิบเย็นเยือกกำลังพูดอยู่ข้างหูเขา ด้วยคำพูดที่เขาฟังไม่รู้เรื่องเลยสักคำ ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของป้องไปเรื่อยๆ ความมืดมิดในห้องดูเหมือนจะซ่อนเร้นอะไรบางอย่างเอาไว้ เขามักจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจับจ้องเขาอยู่ในความมืด หรือสัมผัสได้ถึงลมเย็นเยือกที่พัดผ่านโดยไม่มีสาเหตุ บางครั้งเขาก็ฝันร้ายซ้ำๆ ฝันว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขา และก็จ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ความอดทนของป้องเริ่มถึงขีดจำกัด เขาตัดสินใจแล้วว่าจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนร่วมงานที่สนิทกันฟัง ตอนแรกๆ เพื่อนๆก็หัวเราะเยาะว่าป้องนั้นน่ะคิดมากไปเอง หรืออาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่เมื่อป้องเล่าถึงรายละเอียดของเสียงเคาะประตู และเสียงกระซิบที่เกิดขึ้นซ้ำๆในเวลาเดิมๆ เพื่อนที่รวมกลุ่มนั่งฟังเหล่านั้น บางคนก็เริ่มมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป หนึ่งในเพื่อนร่วมงานของป้องที่มีชื่อว่าชัย เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยแน่ใจนัก บอกกับป้องว่า เฮ้ยป้อง หอพักแกน่ะ มันมีเรื่องเล่าแปลกๆอยู่นะเว้ย เมื่อก่อนเคยมีคนพูดถึงอยู่เหมือนกัน แต่มันก็นานมาแล้ว ข้าจำไม่ค่อยได้ว่ะ เอ็งลองไปสืบหาข้อมูลเหล่านี้จากคนในซอยดูเอาเองก็แล้วกัน ด้วยความอยากรู้ ป้องจึงลองสอบถามคนเก่าๆที่อยู่ในละแวกนั้นดู แต่ก็ไม่มีใครที่จะยอมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องพักที่ป้องเช่าอยู่ จนในที่สุด ป้องก็มาได้ความจากร้านขายของชำที่มีเจ้าของร้านเป็นป้าแก่ๆหน้าปากซอยหอพัก ป้าเล่าว่าเมื่อประมาณ5 ปีก่อน เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งมาเช่าห้องพักหมายเลข7นี้แหละ เธอเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร วันหนึ่งก็มีคนพบว่าเธอผูกคอตายอยู่ในห้องนั้น สาเหตุคาดว่ามาจากปัญหาเรื่องความรักและหนี้สิน ว่ากันว่าก่อนที่เธอจะสิ้นใจ เธอนั้นทั้งครวญครางและก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก เจ้าของหอพักเคยนิมนต์พระมาสวดส่งวิญญาณไปแล้วหลายครั้ง แต่เรื่องก็เงียบไปได้ไม่นาน พอมีคนมาเช่าอยู่ใหม่ ก็มักจะได้ยินเสียงคนเดินมาเคาะประตูห้อง3 ครั้ง แต่พอเปิดประตูออกไป ก็ไม่เจอใครเลย บางทีก็จะได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นเบาๆมาจากนอกห้องบ้าง แต่ถ้าตรงกับวันที่เธอแขวนคอตายแล้วก็ ป้าร้านขายของชำเล่าไว้เพียงแค่นี้ แล้วก็ไม่เล่าต่อ แต่ป้าบอกได้เพียงว่า หลังจากวันนั้น ทุกคนจะย้ายออกจากห้องนั้นทันที แม้ว่าจะเพิ่งมาเช่าเพียงวันเดียวก็ตาม สิ่งที่ป้าร้านขายของชำไม่เล่าต่อนั้นทำให้ป้องนั้นต้องกลับมาขบคิดว่า แล้วถ้าเราอยู่ในวันที่เธอฆ่าตัวตายล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งนั้นก็รบกวนใจก้องอยู่ตลอด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่ป้องกำลังนั่งทำงานอยู่เงียบๆ อยู่ๆ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อก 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 แต่การเคาะประตูคราวนี้นั้นมันดังกว่าเดิม และมาพร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นแผ่วเบา เสียงของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ป้องได้ยินดังนั้นก็ตัวแข็งทื่อ ความกลัวแล่นลิ้วไปทั่วร่าง เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เสียงร้องไห้นั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วประตูหน้าห้องก็ถูกเคาะอีกครั้ง ก๊อก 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 ป้องสะดุ้งสุดตัว เขามองไปที่ประตูด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ตัดสินใจลุกไปเปิดประตูด้วยความอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อป้องเปิดประตูออกไป เขาก็ต้องตกตะลึง ป้องเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่หน้าห้องของเขา ร่างนั้นซีดเซียว ผมยาวสยายปกคลุมใบหน้า ดวงตาของเธอมืดมิดและว่างเปล่า เธอยืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อน ราวกับว่าเธอเป็นประติมากรรมอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกำลังยืนอยู่หน้าห้องของป้อง ป้องเห็นแบบนั้นก็ยืนตัวแข็งทื่อ ไม่สามารถเปล่งเสียงใดๆออกมาได้ ความกลัวไปจุกอยู่ที่ลำคอของเขาหมด แต่หลังจากนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆยกมือขึ้น ชี้เข้าไปในห้องของเขา นิ้วเรียวยาวซีดขาวราวกับกระดูกนั้น อยู่ห่างจากหน้าของป้อง เพียงไม่กี่มิลลิเมตร จากนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหูของเขา พร้อมกับลมหายใจเย็นเยียบ
ห้องของฉัน
สิ้นเสียงนั้น ร่างของผู้หญิงก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา ป้องยืนตัวสั่นเทา ขาอ่อนแรงจนแทบทรุดลงไปกับพื้น เขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ความเย็นเยือกยังคงปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขา หลังจากเหตุการณ์นั้น ป้องก็แทบจะไม่ได้นอนเลย เขานั่งอยู่บนเตียง เปิดไฟสว่างจ้าไปทั้งห้อง เขามองไปรอบๆห้องด้วยความหวาดระแวง ทุกเสียงที่ได้ยิน ทุกเงาที่ได้เห็น ล้วนแต่ทำให้เขาสั่นกลัวไปหมด เหตุการณ์นี้จึงทำให้เขาตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนร่วมงานฟัง และเมื่อได้รู้ถึงประวัติอันน่าเศร้าของห้องหมายเลข7นี้แล้ว ความหวาดกลัวของเขาก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้น เช้าวันต่อมา ป้องก็พยายามอย่างหนักที่จะหาห้องเช่าใหม่ แต่ด้วยเงินเก็บที่มีจำกัดทำให้เขายังไม่สามารถย้ายออกไปได้ในทันที เขาต้องทนอยู่ในห้องหมายเลข7ด้วยความหวาดระแวงทุกคืน เขาเริ่มเปิดไฟนอนตลอดทั้งคืน และพยายามหาเรื่องทำข้างนอกจนดึกดื่น แล้วค่อยกลับมา เพื่อที่จะได้เหนื่อยจนหลับไป จะได้ไม่ต้องเจอเหตุการณ์ที่น่าหวาดกลัว และแล้ว คืนที่ป้าเจ้าของร้านขายของชำเล่าเรื่องผู้หญิงที่ผูกคอตายในห้อง ก็หวนกลับมาในความคิดของป้องอย่างชัดเจน คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่ป้องอยู่ในห้องนั้น และจะเป็นคืนที่ยาวนานและทรมานที่สุด ในขณะที่ป้องกำลังจะเคลิ้มหลับ เขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากมุมห้อง เสียงนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกลากอยู่บนพื้นไม้เก่าๆ เสียงดังครืด ครืด ดังเบาๆแต่ชัดเจน และค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเหมือนว่าเสียงนั้นมันอยู่ข้างเตียงของเขา ป้องนอนตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นรัวๆ ไม่กล้าแม้แต่จะลืมตา เขาสูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็เริ่มสวดมนต์ในใจอย่างเงียบๆ น้ำตาของป้องนั้นไหลอาบแก้มด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นเอง เขารู้สึกเหมือนมีลมเย็นเยือกพัดวูบมาที่ใบหน้าของเขา ราวกับว่ามีใครมายืนอยู่ข้างเตียง เสียงลากสิ่งของบนพื้นเงียบหายไป แต่ความเงียบที่ตามมานั้นมันช่างน่ากลัวและอึดอัดยิ่งกว่าเสียงใดๆ ป้องรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ในความมืดอีกแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน เขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบและแข็งกระด้างมาจับที่ข้อเท้าของเขาอย่างแรง เมื่อป้องรู้สึกว่ามีมือมาจับที่ข้อเท้าของเขา ป้องก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ พยายามดึงขาหนี แต่สัมผัสนั้นมันกลับแน่นขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่า มีใครพยายามดึงเขาเข้าไปสู่ความมืดมิด ความเจ็บปวดจากข้อเท้าเริ่มแล่นขึ้นมาตามขา ป้องกัดฟันกรีดร้องอย่างสุดเสียง กรีดร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่ง สติสัมปชัญญะของป้อง ดับวูบไปพร้อมกับความเย็นเยือกที่ลามไปทั่วร่าง เช้าวันรุ่งขึ้น ป้องตื่นขึ้นมาบนเตียงด้วยความอ่อนเพลีย ราวกับว่าเพิ่งผ่านการต่อสู้มาอย่างหนัก เหงื่อไหลซึมไปทั่วทั้งตัว ขาของเขายังรู้สึกชาหนึบ และมีรอยแดงคล้ายถูกบีบรัดอย่างรุนแรง ป้องตัดสินใจเด็ดขาด เขาโทรศัพท์หาเพื่อนสนิทที่พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง และขอยืมเงินเพื่อจ่ายค่ามัดจำห้องเช่าใหม่ โชคดีที่เพื่อนของเขานั้นเข้าใจและให้ความช่วยเหลือป้องอย่างเต็มที่ และภายในวันนั้นเอง ป้องก็เก็บข้าวของเท่าที่จำเป็น ย้ายออกจากห้องหมายเลข7ทันที โดยไม่ได้บอกกล่าวเจ้าของหอพักด้วยซ้ำ เขาทิ้งกุญแจไว้บนโต๊ะ แล้วรีบออกจากตึกซีอย่างไม่คิดชีวิต เขาสาบานกับตัวเองว่า จะไม่กลับไปเหยียบที่หอพักนั้นอีกเลย หลังจากย้ายออกมา ป้องก็เช่าห้องพักใหม่ที่อยู่ไกลจากหอพักเดิม เขาพยายามถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนของเขาฟัง ด้วยสีหน้าที่ซีดเผือก และน้ำเสียงที่สั่นเครือ เพื่อนทุกคนเองที่ได้ฟังเรื่องราวของป้องก็รู้สึกขนลุกไปด้วย แต่ทุกคนไม่รู้ว่า สิ่งที่ป้องเจอนั้นจะเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่เกิดจากความหวาดกลัวและความกังวลใจ แต่สิ่งที่เพื่อนๆทุกคนรู้คือ ป้องไม่เคยกลับไปแถวนั้นอีกเลย และทุกครั้ง ที่พูดถึงหอพักเก่า ป้องก็ยังคงมีอาการหวาดผวาอย่างเห็นได้ชัด เพราะความรู้สึกเหมือนมีใครมายืนจ้องมองเขาอยู่ที่ปลายเตียงตลอดเวลา ลมเย็นเยือกที่พัดวูบมาใส่ตัวเขา และความเงียบที่น่าขนลุกนั้น ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของป้องตราบนานเท่านาน ส่วนห้องหมายเลข7หลังจากที่ป้องย้ายออกไป ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปเช่าอีกเลย ว่ากันว่า เจ้าของหอพักก็ปล่อยทิ้งร้างไว้แบบนั้น ปิดประตูห้องไว้เฉยๆ และไม่เคยมีใครเห็นแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดในห้องนั้น และจนถึงทุกวันนี้ ห้องหมายเลข7บนชั้น2ตึกซี ก็ยังคงถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ เป็นเพียงเงามืดสีดำ ในความทรงจำของทุกคน ที่เคยได้ยิน ได้สัมผัสกับมัน ราวกับว่า ห้องนั้นกำลังรอคอยเหยื่อรายใหม่ ที่จะก้าวเข้าไปสัมผัสความน่าสะพรึงกลัว ที่ซ่อนอยู่ในเงามืด และนี่คือเรื่องราวของหอพักหมายเลข 7 หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ค่ำคืนของคุณเต็มไปด้วยความสนุกและความตื่นเต้นนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลี้ลับสยองขวัญแบบนี้ ผมรบกวนทุกคนขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณ ได้รับฟังความน่าสะพรึงกลัวไปด้วยกัน และที่สำคัญ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวหลอนๆของเรา รบกวนกด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกค่ำคืนอันมืดมิด ที่เราจะกลับมาเล่าเรื่องสยองขวัญให้คุณฟัง